โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่DolarZun Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ก็จะมาแจก mod skin นะครับ mod skin ROV นะ เป็น mod รวมสกินใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะ ก็มีทั้งหมด8 skin ด้วยกันนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับก็เป็น C นะครับผม เป็น skin เมเปิลนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป คาเฟนี่นะครับ เป็น skin เมเปิลฟลอนนะครับ แล้วก็โตโร่นะครับ เป็น skin เมสเซนเจอร์นะครับ แล้วก็เป็น skin ของอาร์ดูอินนะครับผม ก็สำหรับตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น skin ของทาร่านะครับ และก็สลิมนะ และก็เป็น skin ของอารัมนะครับ ก็คล้ายๆกับ skin ของซีเลยนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น skin ของ ทาจินะครับผม ก็ มีทั้งหมด 8 skin นะครับ สำหรับ mod นี้นะครับ พี่ก็ได้ทำการ test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่หลุดนะ สามารถเล่นในโหมดจัดอันดับได้ ก็ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ก็พี่ทิ้งไว้ในใต้คำอธิบายนะครับ แล้วก็ ส่วนวิธีลง ก็ จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ วิธีลง ถ้าใครยังลงไม่เป็นก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Gió phất phơ gió nhẹ làm rơi cánh hồng đào, ríu rít chim non truyền cành cây đó ồn ào. Nàng ngồi hong tóc bên hiên nhà, chàng nhìn mây trắng bay xa mờ, tuyệt vời trong bức tranh xuân nhà tình cha cha cha.